สวัสดีค่ะ ทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านที่ตามมาจากแฟนเพจหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series แล้วก็ขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูก้านะคะสำหรับ episode นี้หวานจะมาอ่านนิยายให้ฟังค่ะ เรื่องนี้ก็คือเทพกระบี่มรณะนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีจากห้องนิยายด้วยนะคะ ที่อนุญาตให้หวานนำเรื่องนี้มาอ่านนะคะ ให้กับทุกท่านได้ฟังกันค่ะ ตอนที่ ห้า แล้วนะคะ พี่หงฮัว พี่ตงเหมยขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือ พร้อมกับมองไปยังเด็กสาว เจียนเฉินขอบคุณทั้งสองคนอย่างเงียบๆ สาวใช้ทั้งสองคนเป็นสาวใช้ของตระกูลเจียงหยาง พวกนางมีหน้าที่ตอบสนองทุกความต้องการของเจียนเฉิน ตั้งแต่เจียนเฉินหมกตัวอยู่แต่ในห้องของเขา มารดาของเขาไปยุ่นเทียนก็ได้จ้างวานสาวใช้ทั้งสองคนมาคอยรับใช้เขาเมื่อได้ยินในสิ่งที่เจียนเฉินพูด เด็กสาวทั้งสองก็หัวเราะคิกคักออกมา จากนั้นก็พูดว่า นายน้อยสี่ แน่นอน ท่านอย่าได้สุภาพนัก พวกเรานั้นแค่ทำในสิ่งที่ควรทำเท่านั้น ใช่แล้ว นายน้อยสี่ได้โปรดละเว้นการใช้คำสุภาพด้วย หากท่านผู้อาวุโสได้ยินเกี่ยวกับสิ่งที่ท่านปฏิบัติต่อพวกเรา จากนั้นพวกเราอาจถูกลงโทษก็ได้สาวใช้อีกคนพูดออกมา เจี้ยนเฉินพูดด้วยรอยยิ้ม อย่าได้กังวลไป ข้าจะไม่พูดเช่นนี้หากมีคนอยู่ เจียนเฉินนั้นมีความฉลาดที่ไม่ธรรมดา คฤหาสน์เจียงหยางมีกฎเกี่ยวกับสถานะที่เข้มงวด หากพวกเขาได้ยินนายน้อยสี่ใช้คำพูดเช่นนั้น แน่นอนว่าเด็กสาวทั้งสองต้องถูกลงโทษสถานหนัก หลังจากที่ล้างหน้าของเขาเสร็จเจียนเฉินก็ออกมาห้องของเขา เดินไปยังห้องของมารดาเขาเช่นเคย ระยะห่างระหว่างห้องทั้งสองนั้นไม่มากนัก ห่างกับห้องของเขาเพียงแค่ ยี่สิบ เมตรเท่านั้น ไม่นานหลังจากที่เขาได้เข้ามาในห้อง เจียนเฉินได้เห็นมารดาของเขา นั่งอยู่ที่โต๊ะเครื่องแป้ง กำลังแต่งหน้าทาชาติ โดยมีสาวใช้ทั้งสองคนให้ความช่วยเหลืออยู่ เซียงเอ๋อ วันนี้เจ้ามาที่นี่เร็วกว่าปกตินะพร้อมกับชำเลืองมองไปยังเจี้ยนเฉิน รอยยิ้มที่อ่อนโยนเต็มไปด้วยความรักและความเอ็นดูอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยความรัก หัวใจของเจี้ยนเฉินก็อ่อนโยนขึ้น ในโลกที่แล้วของเขา เจี้ยนเฉินสูญเสียครอบครัวตั้งแต่เขายังเด็ก ทำให้เขาไม่เคยรู้หรือได้สัมผัสถึงความรักของมารดามาก่อน แต่เมื่อเขาได้มาอย่างโลกใบนี้ มันชัดเจนว่าเขารู้สึกถึงความรักของมารดา และด้วยเหตุนี้เองที่เขาเริ่มเก็บรักษาความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความรักเหมือนสมบัติล้ำค่าของเขาอย่างช้าๆ เจียนเฉินเดินไปข้างมารดาของเขาพร้อมกับลูบท้องของเขา จากนั้นก็พูดด้วยท่าทีเขินอายว่าลูกหิวแล้ว หลังจากที่ได้ฝึกอย่างหนักเมื่อคืนก่อน เขารู้สึกหิวจนแสบท้อง ไปยุ่นเทียนลูบหัวของเจียนเฉินอย่างอ่อนโยนแล้วก็หัวเราะขึ้นมาถ้าเป็นเช่นนั้นแม่จะพาเจ้าไปยังห้องอาหารเพื่อที่จะกินอาหาร เย่ เจียนเฉิงผงกหัวของเขา ใบหน้าของเขาดูพึงพอใจ ภายในใจเขาเขาได้ค่อยๆเก็บความสุขที่มารดาของเขาได้แสดงความรักและความใส่ใจต่อเขา ไม่กี่วินาทีต่อมา เจียนเฉินก็เปิดปากของเขาอีกครั้ง ท่านแม่ ไปยุ่นเทียนมองเจียนเฉิงอย่างอบอุ่นแล้วพูดว่าเซียงเอ๋อถ้าเจ้ามีอะไรบางอย่างจะพูดก็พูดออกมาเถอะ เจียนเฉินลังเลเล็กน้อยก่อนที่จะรวบรวมความคิดของเขา เขาจ้องมองไปยังมารดาของเขาอีกครั้ง จากนั้นก็พูดว่า ท่านแม่ ท่านได้โปรดเล่าให้ลูกฟังเกี่ยวกับโลกภายนอกหน่อยได้หรือไม่ขอรับ หลังจากได้ยินคำพูดของเจียนเฉิน ปี้หยุนเทียนก็แสดงอาการตกใจอย่างเห็นได้ชัดกับคำถามของเขานางจึงเปิดปากแล้วถามออกไปว่า เซียงเอ๋อเจ้าสนใจโลกภายนอกเช่นนั้นหรือ ลูกเพียงแต่อยากรู้เท่านั้น เขาตอบกลับมา จากนั้นไปยุนเทียนก็หัวเราะออกมา เซียงเอ๋อโลกภายนอกนั้นกว้างใหญ่ยิ่งนัก นอกจากนี้มันยังเต็มไปด้วยความซับซ้อน เรื่องราวเกี่ยวกับโลกภายนอกไม่อาจทำความเข้าใจได้ จากคำพูดเพียงอย่างเดียวหากเจ้าต้องการเรียนรู้เกี่ยวกับมัน ทางที่ดีที่สุด เจ้าควรไปหอหนังสือแล้วก็อ่านสิ่งที่เขียนไว้ในหนังสือเหล่านั้น ในขณะที่นางเปล่งเสียงตอบ ใบหน้าของไปยุนเทียนก็ดูเหมือนจะจนปัญญา แต่ว่าเซียงเอ๋อ ตัวเจ้ายังไม่รู้วิธีอ่านหนังสือ แม้เจ้าจะไปหอหนังสือ เจ้าก็อ่านไม่ออกอยู่ดี ท่านแม่ เช่นนั้นทำไมท่านถึงไม่นำใครสักคนมาสอนข้าอ่านหนังสือล่ะน้ำเสียงของเจียนเฉินมีร่องรอยของความไม่พอใจ ไปยุนเทียนหัวเราะจากนั้นก็พูดว่าเสียงเอ๋อ เจ้าอายุเพียงสองขวบเท่านั้น แม่ของเจ้าไม่เคยได้ยินหรือ เห็นว่ามีเด็กคนไหนที่เรียนรู้วิธีการอ่านมาก่อนเลย แม้แต่ในทวีปเทียนหยวนก็ตาม สถานการณ์เช่นนี้ก็ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน โดยทั่วไปแล้วเด็กที่เริ่มอ่านเร็วที่สุดก็เมื่อตอนที่พวกเขาอายุราวสัก สี่ถึงห้า ขวบ เจียนเฉินเข้าใจในทันที ท่านแม่ ข้าอยากเรียนรู้ด้านการอ่าน ได้โปรดหาใครบางคนที่จะพยายามมาสอนข้า ไปยุนเทียนถึงกับพูดไม่ออก แต่รอยยิ้มแห่งความสุขค่อยๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของนาง เซียงเอ๋อ การเรียนรู้ที่จะอ่านเป็นเรื่องที่ยาก และมันน่าเบื่อเป็นอย่างมาก เจ้าต้องเข้าใจคำต่างๆในทวีปเทียนหยวน ที่มันน่ะไม่ใช่จะเรียนรู้กันได้อย่างรวดเร็ว เจ้าแน่ใจหรือว่าเจ้าต้องการที่จะเริ่มเรียนรู้ตอนนี้ เจี้ยนเฉินผงกหัวของเขาเพื่อยืนยัน ข้าต้องการหลังจากที่ได้ยินคำตอบของเจียนเฉิน รอยยิ้มของป๋ายยุนเทียนก็ยิ่งงดงามยิ่งขึ้น ด้วยเสียงหัวเราะที่มีความสุข จากนั้นนางก็พูดว่า ถ้าหากเป็นความต้องการ เสียงเอ๋อของแม่ แม่ก็จะสนับสนุนเจ้าเอง นางหันกลับไปแล้วก็เรียกเซียวหลิว ในเวลานี้จงไปที่เมืองลอ ว่าจ้างอาจารย์ที่ดีที่สุด พาเขากลับมาที่คฤหาสน์ จากนั้นให้เขาสอนเซียงเอ๋อเกี่ยวกับวิธีการอ่านรับทราบเจ้าค่ะฮูหยิน สาวใช้ซึ่งกำลังสางผมให้ไปยุนเทียน นางเอ่ยขึ้นด้วยความเคารพ เสียงเอ๋อถึงเวลาแล้ว ไปห้องอาหารกันเถอะ ก่อนที่เราทั้งคู่จะไปสาย วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว วันต่อมาอาจารย์ที่ไปยุนเทียนได้ว่าจ้าง ก็ได้เดินทางมาถึงที่คฤหาสน์ แล้วก็เริ่มสอนเขาอ่านหนังสือตั้งแต่นั้นมาเจียนเฉินได้ใช้เวลาตลอดทั้งวันในการเรียนรู้การอ่านหนังสือ เนื่องจากเขามีความอดทนและมีความรู้จากความทรงจำในอดีต การเรียนรู้ภาษาของโลกใบใหม่ก็ไม่ใช่เรื่องยากที่จะเรียนรู้ ประกอบกับอาจารย์ได้ใส่ใจและเต็มไปด้วยจิตวิญญาณในการสอนที่ดี รวมทั้งความสามารถในการจดจำที่น่าทึ่งของเจียนเฉิน ทำให้การเรียนรู้การอ่านเป็นไปได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายยิ่งเพียงระยะเวลาสั้นๆ เพียงแค่สามเดือน เขาก็เชี่ยวชาญคำพื้นฐานต่างๆของทวีปนี้ได้แล้ว ความเร็วในการเรียนรู้ของเจียนเฉิน ได้ทำให้อาจารย์นั้นต้องร้องออกมาด้วยความประหลาดใจ ทันทีที่ไปยุนเทียนทราบว่าเจียนเฉินได้เรียนภาษาเขียนส่วนใหญ่ภายในระยะเวลาสามเดือน นางไม่อาจเชื่อได้ จนนางถึงได้ทดสอบเจียนเฉินก่อนนางสามารถยอมรับข้อเท็จจริงนี้ได้ ถ้าใครต้องการอ่านและเขียนคำส่วนใหญ่ในทวีปให้ได้ เช่นเดียวกับเจียนเฉิน มันต้องใช้เวลาไม่น้อยกว่าสองปี แต่เจียนเฉินกลับสามารถทำมันสำเร็จในเวลาสามเดือน แม้แต่อัจฉริยะก็ยังไม่มีคนไหนสามารถทำได้เสียด้วยซ้ำ ความสำเร็จนี้ได้ไปถึงหูบิดาของเจียนเฉินอย่างรวดเร็วเจียงหยางป้าจึงได้เดินทางมาเยี่ยมเยียนเขาเป็นการส่วนตัว เสียงเอ๋อ เพียงเวลาอันสั้นเจ้าอดทนได้ดีมาก ตอนนี้ถึงเวลาที่เจ้าควรจะพักผ่อนแล้ว พ่อจะมอบรางวัลให้แก่เจ้า เป็นรางวัลสำหรับความภาคเพียรในการเรียนรู้ การอ่านของเจ้าในเวลาไม่กี่เดือน ข้าไม่รู้จะมอบอะไรให้แก่เจ้า เสียงเอ๋อ ใบหน้าของเจียงหยางป้า เต็มไปด้วยรอยยิ้มเขามองไปที่เจียงเฉินแล้วพูดออกมาว่า การมีลูกชายที่เป็นอัจฉริยะเช่นเจียนเฉินเป็นสิ่งที่เขาภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเขาห่วงใยเจียนเฉินยิ่งกว่าเด็กคนอื่นโดยไม่รู้ตัว หลังจากที่ได้ยินเช่นนั้นดวงตาของเจียนเฉินก็ทอประกายเขาคิดเพียงไม่กี่วินาทีก่อนจะตอบกลับมาว่าท่านพ่อได้โปรดอนุญาตให้ลูกชายของท่านเข้าไปยังหอหนังสือและอ่านหนังสือบางอย่างที่นั่นข้าต้องการเพิ่มพูนประสบการณ์และการเรียนรู้มากกว่านี้ดวงตาของเจียงหยางปาทอประกายออกมา มองไปที่เจียนเฉินด้วยความปิติเขาหัวเราะเสียงดังและพูดว่านี่มันยิ่งไม่มีปัญหาเซียงเอ๋อเจ้ามีใจที่จะพัฒนาตัวเองพ่อของเจ้าก็ภูมิใจกับสิ่งนี้นักข้าอนุญาตตามคำขอของเจ้าเจ้าสามารถใช้หอหนังสือได้ตามที่เจ้าต้องการ ขอบคุณมากท่านพ่อใบหน้าของเจียนเฉินเอ่อล้นไปด้วยความสุขการที่เขาสามารถเข้าไปยังหอหนังสือได้ประสบความสำเร็จนั่นทำให้เจียนเฉินมีความสุขอย่างแท้จริงหลังจากนั้นเขาก็เข้าใจว่าหอหนังสือมิใช่สถานที่ที่ใครสามารถเข้าไปได้อย่างอิสระคนที่จะเข้าไปได้ต้องมีอายุหกปีหรือมากกว่านั้นทั้งยังต้องสืบเชื้อสายตรงมาจากตระกูลเจียงหยางถึงจะสามารถเข้าไปได้แน่นอนข้อกำหนดต่างๆสามารถยกเว้นได้หากได้รับการอนุญาตจากผู้นำตระกูลหลังจากนั้นไม่นานเจียงหยางป้าได้พเนาพนอเจียนเฉินอยู่พักหนึ่งก่อนจะกลับไปหลังจากที่เขากลับไปแล้วเจียนเฉินไม่อาจนั่งอยู่ในห้องของเขาได้อีกต่อไปเขาออกจากห้องของเขาและมุ่งหน้าไปยังหอหนังสือในทันทีหลังจากที่เรียนรู้เกี่ยวกับการอ่านมามากกว่าสามเดือนทั้งหมดนี้ก็เพื่อตอนนี้เพื่อที่จะได้เข้าไปยังหอหนังสือและดูรายละเอียดเกี่ยวกับโลกภายนอกหากในหนังสือมีรายละเอียดเกี่ยวกับโลกภายนอกไม่มากพอเจียนเฉินก็สามารถสอบถามมารดาของเขาได้ตลอดเวลาแต่หากว่าในหนังสือมีรายละเอียดที่ชัดเจนและครอบคลุมยิ่งกว่าที่มารดาของเขาอธิบายเสียอีกเป็นผลให้เจียนเฉินให้ความสำคัญกับหนังสือมากกว่า หอหนังสือนั้นสามารถตอบคำถามของเจียนเฉินที่เคยถามเมื่อนานมาแล้วมันตั้งอยู่ที่สวนด้านหลังของตระกูลอยู่ภายในเจดีย์ขนาดใหญ่เมื่อเจียนเฉินมาถึงบริเวณสวนด้านหลังเขารู้สึกได้ในทันทีว่ามียอดฝีมือจำนวนมากในทุกทิศทางคอยจับตาดูเขาราวกับดวงตาของงูพิษการที่เขาเป็นคนหัวสูงและถือดีเจียนเฉินจึงแซงทำเป็นไม่รับรู้ถึงเหล่ายอดฝีมือมุ่งหน้าเข้าไปยังหอคอยต่อไปเขาเป็นแค่เด็กอายุสองขวบไม่มีความรู้เกี่ยวกับวิทยายุทธหากมีใครล่วงรู้ว่าเขาสามารถสัมผัสคนที่กำลังเฝ้ามองเขาได้จากนั้นก็จะมีปัญหายุ่งยากตามมาเป็นแน่ คฤหาสน์เจียงหยางมีทายาทสายตรงมากมาย แต่ก็มีเพียงไม่กี่คนที่มุ่งหน้ามายังหอหนังสือ ดังนั้นคนที่เห็นเจียนเฉินมีแค่เพียงผู้คุ้มกันเท่านั้น แทบจะไม่มีคนในตระกูลคนอื่นอยู่เลย เจียนเฉินไปถึงที่หน้าประตูอย่างรวดเร็ว ก่อนจะหยุดแล้วเงยหน้าขึ้นไปมองป้ายที่มีขนาดใหญ่ ที่แขวนอยู่ข้างบนหน้าประตูหอหนังสือ มีคำว่าหอหนังสือ ด้านล่างมีผู้คุ้มกันสองคนยืนอยู่เมื่อเขาเห็นผู้คุ้มกันทั้งสอง เจียนเฉินสามารถบอกได้ว่าพวกเขาไม่ได้อ่อนแออย่างแน่นอน รอจนกระทั่งประตูเปิดออก เจียนเฉินก็ได้เดินเข้าไปในทันที โดยปราศจากการขัดขวางของผู้คุ้มกันทั้งสอง พวกเขาแทบจะเหมือนกับหุ่นไม้แกะสลัก ที่ยืนหลังตรงไม่แสดงท่าทีใดๆ แม้แต่ตอนที่เจียนเฉินปรากฏตัว พวกเขาทั้งสองไม่แม้แต่จะทักทายเขาเสียด้วยซ้ำเจียนเฉินได้เข้าไปข้างในหอหนังสือ สายตาของเขาได้เผชิญกับทางเดินที่ยาวและแคบ ด้านนอกเป็นช่วงเวลากลางวัน แสงที่สาดส่องเข้ามาภายในช่างสวยงามยิ่งนัก บนผนังทางเดินประดับไปด้วยไข่มุกจันทราเม็ดใหญ่ ที่คอยให้ความสว่างแก่ห้องโถงนี้ ทางเดินนี้มีความยาวพอสมควร ก่อนจะเจอทางแยกสองทาง เจียนเฉินก็คาดว่าต้องเดินลัดเลาะไปตามหอคอยแต่ละฝั่งก่อนที่จะบรรจบกันที่จุดหนึ่ง นายน้อยสี่ ท่านผู้นำบอกว่าท่านเข้าไปได้เพียงแค่หอหนังสือฝั่งซ้ายเท่านั้น เสียงที่มีอายุดังขึ้นมาช้าๆ จากเงาที่มีรูปร่างสูงใหญ่ หลังจากที่ได้ยินนี้ เจียนเฉินหันหลังกลับไป แม้ว่าแสงสว่างบนหอหนังสือจะเลือนราง แต่เขาสามารถระบุสิ่งที่อยู่กึ่งกลางของเงานั้นได้เป็นชายชราผมสีขาวที่เต็มไปด้วยริ้วรอย สวมชุดฉางเป่าสีเงินบริสุทธิ์เขาดูค่อนข้างธรรมดาไปสักนิด ไม่มีผู้ใดสงสัยว่าเขาเป็นอย่างอื่น นอกจากชายแก่ธรรมดาธรรมดาเท่านั้น ไม่ว่าเจียนเฉินจะมองชายแก่มากเท่าไหร่ก็ตาม เขาก็ไม่เห็นอะไรเลย นอกจากเป็นคนธรรมดาเท่านั้น ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่กล้าดูแคลนชายชราคนนี้ เพราะสัญชาตญาณภายในได้บอกแก่เขาว่า ชายชราคนนี้เป็นยอดฝีมือที่มีความแข็งแกร่งไม่ธรรมดาเป็นแน่ คนที่แข็งแกร่งที่สุดตั้งแต่เขามาที่โลกใบนี้ก็คือบิดาของเขา เจียงหยางป้า แต่มันดูไม่ดีที่จะเปรียบเทียบบิดาของเขากับความรู้สึกอะไรก็ตาม ที่เจียนเฉินรับรู้มาจากชายชราคนนี้ จบแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ เทพกระบี่มรณะนะคะ ก็พระเอกของเรานะคะ ยังอายุสองขวบอยู่เลยค่ะ <laughs> เราก็ต้องเลี้ยงดูพระเอกไปเรื่อยๆนะคะ โตไปกับเขาก่อนนะคะ เดี๋ยวตามไปกับตอนที่หกนะคะ ของเทพกระบี่มรณะค่ะ หวานลาไปก่อนนะคะ มีความสุขกันมากๆ แล้วก็รักษาสุขภาพกันดีๆ สวัสดีค่ะ